สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อนางสาวนฤมล สิมชาตินะคะ คุณครูไอติมนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะของวิชาสังคมนะคะ วิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ คลิปนี้นะคะคุณครูจะมาสอนเรื่องนะคะ ศาสนาน่ารู้นะคะ ของชั้นประถมศึกษาปีที่2นะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เราก็มาเรียนกันนะคะ ถ้านักเรียน ไม่เข้าใจอะไรยังไงนะคะ เดี๋ยวนักเรียนค่อยไปดูเพิ่มเติมในหนังสือวิชาสังคมนะคะ ของป.2 เรานะคะ เล่มสีม่วงนะคะก่อนที่เราจะ เรียนนะคะ มาดูนะคะ หลักสำคัญของศาสนานะคะ ว่ามีศาสนาอะไรบ้างนะคะ ที่มาที่ไปของศาสนาแต่ละอย่างนะคะ เป็นมายังไงนะคะ ไปเรียนกันเลย นะคะ ศาสนานะคะ ศาสนาแรกนะคะ ให้นักเรียนดูตามเลยนะ ศาสนาแรกนะคะ ก็คือศาสนาพราหมณ์ โทษทีค่ะ ศาสนาอิสลามนะคะ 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 ศาสดาของศาสนาอิสลามนะคะ ก็คือนบีมูฮัมหมัดนะคะ สถานที่เกิดนะคะ ก็คือเมืองเมกกะนะคะ ประเทศซาอุดิอาระเบียนะคะ คัมภีร์นะคะ คัมภีร์ก็คือคัมภีร์ อัลกุรอานนะคะ ศาสนาที่2นะคะ ก็คือศาสนาคริสต์นะคะ ศาสนาคริสต์นะคะ สัญลักษณ์นะคะ ที่นักเรียนดูได้เห็นนะคะ ก็คือ เป็นเครื่องหมาย คล้ายๆเครื่องหมายบวกนะคะ ศาสนาคริสต์นะคะ มีศาสดานะคะ ก็คือพระเยซูนะคะ พระเยซูนะคะ สถานที่เกิดของเขาก็คือ ดินแดน ปาเลสไตน์นะคะ ปัจจุบันนะคะ ปัจจุบัน ดินแดนนี้นะคะ จะอยู่บางส่วนในประเทศนะคะ ของประเทศอิสราเอลนะคะ คัมภีร์ของเขาก็คือคัมภีร์ไบเบิลนะคะ คัมภีร์ไบเบิลนะคะ ต่อไปศาสนาต่อไปนะคะ สีเขียวนะคะ ศาสนาอะไรคะ พราหมณ์ฮินดูนะคะ ศาสนานี้นะคะ จะไม่มีศาสดานะคะลูก แต่เขาจะมีอะไรคะ เทพเจ้าสูงสุดอยู่3องค์นะคะ เทพเจ้าสูงสุดอยู่3องค์นะคะ เทพเจ้าองค์หนึ่งนะคะ องค์ที่1นะคะ ก็คือพระอะไรคะ พระพรหมนะคะ แล้วก็พระนารายณ์ พระนารายณ์ แล้วก็พระ ศิวะนะคะ พระศิวะนะคะ ให้นักเรียนดูตามเลยนะ ต่อไปค่ะ สถานที่เกิดของเขาก็คือประเทศอะไรคะนักเรียน เห็นไหม ประเทศอินเดียนะคะประเทศอินเดียนะคะส่วนคัมภีร์ของเขานะคะจะมีเยอะหน่อยนะคะคัมภีร์แรกนะคะคัมภีร์พระเวทนะคะคัมภีร์พระอะไรนะคะ พราหมณะนะคะคัมภีร์พระอุปนิษัทแล้วก็คัมภีร์พระอรัญญกะนะคะดูตามเลยนะคะต่อไปนะ ต่อไปค่ะเป็น ศาสนาพุทธของเรานะคะที่เรานับถือที่คุณครูนับถือที่นักเรียนนับถือกันนะคะเป็นส่วนมากนะคะบางคนก็ไม่ได้นับถือศาสนาพุทธนะคะแต่ครูเชื่อว่าประเทศไทยของเรานะคะน่าจะมีศาสนาพุทธมากที่สุดนะคะ มาดูค่ะเอกลักษณ์หรือ เขาเรียกว่าอะไร สัญลักษณ์ที่ มีความเด่นชัดนะคะในศาสนาพุทธของเรานะคะก็จะมีการ ประเพณีนะคะวัฒนธรรมไทยนะคะที่ปฏิบัติกันนะคะศาสนาพุทธนะคะก็คือศาสนาที่มีความ แฝงด้วยแง่คิดนะคะหรือข้อคิดหรือการ ปฏิบัตินะคะที่ดีนะคะที่ดีนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างนะคะตัวอย่างแรกในภาพแรกนะคะก็คือ มีเด็ก2คนนะคะกำลังทำอะไรเอ่ย กำลังทำบุญตักบาตรนะคะ กับพระสงฆ์นะคะตอนเช้าตื่นเช้ามาเช้าๆนักเรียนทำอะไรกันบ้างได้ทำบุญใส่บาตรตอนเช้าไหมนะคะ อันนี้ก็คือการทำความดีนะคะภาพที่2ค่ะภาพที่2เห็นไหมเขากำลังทำอะไรเอ่ย เขากำลัง แสดงนะคะแสดง ความเคารพความอ้อมน้อมถ่อมตนนะคะความมีอุปนิสัยที่ดีต่อผู้ใหญ่นะคะที่เราเคารพนะคะด้วยการรดน้ำนะคะรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นะคะคนที่เรารักคนที่เราเคารพกันนะคะ ต่อไปนะ ศาสนาพุทธนะคะศาสนาพุทธนะคะศาสนาพุทธนะคะเป็นศาสนาที่นะคะ ทำให้เรา ได้นับถือเป็นอย่างมากนะคะได้ปฏิบัตินะคะแต่สิ่งดีๆนะคะศาสนาพุทธนะคะสถานที่เกิดก็คือประเทศอินเดียนะคะ ศาสดานะคะของเราก็คืออะไรคะพระพุทธเจ้านะคะพระพุทธเจ้านะคะคัมภีร์ของเราก็คือคัมภีร์ไตรปิฎกนะคะ มาดู อะไรนะคะเขาเรียกว่าอะไร หลักสำคัญนะคะหรือที่ไปที่มานะคะของศาสนาพุทธของเรานะคะศาสนาพุทธของเรานะคะก็คือ พระเจ้าพระพุทธเจ้านะคะพุทธเจ้านะคะหรือเจ้าชายอะไรคะสิทธัตถะนะคะประสูติเมื่อวันขึ้น15ค่ำเดือน6นะคะใต้ต้น ศาลานะคะณ ลุมพินีวันนะคะ นะคะดูตามนะส่วนเจ้าชายสิทธัตถะนะคะตรัสรู้นะคะเมื่อวันขึ้น15ค่ำเดือน6นะคะใต้ต้นโพนะคะให้นักเรียนดูนะคะเห็นไหมคะท่านกำลังทรงปฏิบัติธรรมนะคะนั่งสมาธิอยู่ใต้ต้นโพนะคะนี่ค่ะ นะคะ ต่อไปนะ ศาสนาพุทธนะคะศาสนาพุทธนะคะก็จะ พระพุทธเจ้านะคะหรือเจ้าชายสิทธัตถะของเรานะคะได้เสด็จดับพระขันธ์ปรินิพพานนะคะเมื่อวันขึ้น15ค่ำเดือน6นะคะณเมือง กุสินลนานะคะอันนี้ก็คือศาสนาพุทธนะคะ ในคลิปนี้นะคะคุณครูยังไม่มีอะไรมากนะคะที่จะให้นักเรียนได้ ทำนะคะ ก็จะมี ความรู้เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะเกี่ยวกับศาสนาต่างๆที่เราควรรู้กันนะคะส่วนงานนะคะในคลิปนี้ยังไม่มีงานนะคะแต่จะมีให้นักเรียนไปดูเพิ่มเติมในหนังสือวิชาสังคมของเรานะคะเล่มสีม่วงนะคะเพิ่มเติมนะคะหรือถ้าใครสงสัยอยากสอบถามอะไรนะคะแชทส่วนตัวมาหาคุณครูได้นะคะที่ LINE นะคะ ในคลิปนี้นะคะคุณครูขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะมีแค่นี้แล้วนะ